เรียบร้อย
พันหน้า
พบแก้วแม่เหมียวนะครับคุณแดนนี่คุณกอบโชค
นะฮะ นี่มีดอกบอลดอกบอลเนี่ยนะแข้งนะผมมองจริงๆแล้วน้องพาสเตอร์นะอยู่ที่การฝึกฝนนะ
หน้าแข้ง ครับ
ผมว่าอยู่ที่ฝึกฝน
เขาเลือกที่จะฝึกแบบนั้น
ใช่อ่ะ
ครับ
เรื่องราวของผม
วันนี้หมดเวลาออก
เรื่องราวของผมยังไม่ได้ออกเลยครับพี่
เรื่องราวคุณเป็นไง
เรื่องของการฝึกฝนเหมือนกัน
เลยฮะ
มีจดหมายมาที่ออฟฟิศเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ครับ
ทางอีเมล
อีเมล
อีเมล
ผมก็ดูเอ๊ะน้องคนนี้เคยออกคลิปพันหน้าแล้วเมื่อก่อนมาออกโชว์ไอ้ปุ่มเต้นที่มี4ปุ่มอะ
อ๋อโอเคโอเค
ตู้เต้นอ่ะที่มัน
อ๋อที่มีเพลง
ไอ้ตู้นึกออกไหมที่เป็นเต้นเต้นแล้วเต้นนะโอ้โหแล้วเห็นเล่นกันนะ
ตามห้างเลยตามห้าง
พี่ครับอันนี้โขนแล้วครับออกแนวโขนนะพี่ออกเป็นเหมือนโขนเลยเนี่ย
พี่เคยไปเต้นทีหนึ่งนะ
ที่ไหนอะไงอะ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวสมัยก่อนอ๋อ
อ๋อมี
มันน่ะเวียนหัว
มันยากนะไม่ใช่ง่ายๆนะ
มากอะเวียนหัวไม่ได้ เหนื่อย
โอเคจริงๆพี่เพราะผมไปดูน้องคนนี้ผมบอกว่าขอทดสอบได้ไหมว่าน้องเคยเต้น4ปุ่มตอนนี้เขาบอกว่าเขาทำถึง10ปุ่ม
โอ้เหนื่อยมาก
เดี๋ยวไอ้สี่ปุ่มยังไง
เฮ้ยสี่ปุ่มยังจะตายปะเคยเห็นใช่ไหมผู้โกเคยเห็นใช่ไหมเต้นนะ10ปุ่มอะ
ไอ้สี่ปุ่มมันยังไง
วันนี้ไปขนาดนั้นแล้ว
ครับผม
เฮ้ย
เขาบอกพิเศษพี่
ฮะ
เขาบอกเขาขอพิเศษ
เฮ้ย
ขอพิเศษแยกน้ำ
ธรรมดาไม่ต้อง
จะบ้าเหรอ10 ปุ่มเฮ้ยเกินไปแล้วเกินกว่าเหตุแล้ว
10 ปุ่ม นี่ถามเขาเขาไปดูมา
จริงครับ
เป็นไง
มันกลายเป็นแท่นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
5
5 ปุ่ม
โอ้ยแท่นละ5ปุ่ม
แล้วเพิ่มเป็น 2แท่น
ต่อคนต่อคน
เพิ่มสองแท่น
โอ
ครับแล้วเล่นคนเดียว
้เฉพาะเล่นคนเดียวแท่นเดียวก็จะตายแล้วคุณ
ครับ นี่คนเดียวเลย
อันนี้เล่นคนเดียว2แท่นเลยเหรอ
ไม่ได้เก่งเรื่องนี้เรื่องเดียวนะเรื่องเรียนเก่งมากเลยนะ เรียนแพทย์อะไรด้วยนะ
โอ้ยเป็นหมอ
เฮ้ยจริงป่ะ
เป็นแพทย์จุฬา
เหรอ จริงป่ะเป็นหมอเหรอ
อ๋อเหรอ เป็นหมอเฮ้ยเรียกเขามาคุยดีอ่ะ
เป็นเขาเรียนอยู่ ครับผมน้องนิว
แต่เกิดมาไม่ให้กินเปปทีน
Wachirawit ครับ
Wachirawit โอ้ยน้องนิวนี่ไม่ธรรมดา
น้องนิว
เรียนแพทย์เหรอปีนี้ปีอะไร
ปี 4ครับ
ปีสี่แพทย์จุฬา
เทคนิคการแพทย์จุฬา
เทคนิคการแพทย์หมายความว่าอุปกรณ์พวกฉาย
เป็นไงที่นี่ครับ
อ๋อ
รังสีอะไรอย่างเงี้ย
แบบพวกตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรวจเลือด อ๋อตรวจปัสสาวะ เรียนเทคนิคการแพทย์เรียนกี่ปีเลยเทคนิคการแพทย์เนี่ย
เรียน 4 ปีครับ
4 ปีก็ปีสุดท้ายเลย
4 ปี
ปีสุดท้ายแล้ว
โอ้แล้วไอ้ตู้เต้นเลยนี่เล่นมาตั้งแต่ปีอะไร
ก็ถ้าตู้นี้แค่3 เดือนครับ
ตู้นี้
ฮะ
ไอ้ตู้ที่มา10ปุ่มเลยเนี่ย
10ปุ่มเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะมันแต่ก่อนมันมีกี่ปุ่มแล้วเดี๋ยวนี้มันตอนคุณมาออกคลิปนี่คือมัน4 ปุ่ม
4 ปุ่มครับ
หน้าข้างหน้าข้างหลังข้างๆแล้วตอนนี้มันเป็น10ปุ่มนี่คือ
ครับผม มันก็เป็น
เล่นทีเดียวพร้อมกันเหรอ
ทีเดียวพร้อมกัน10ปุ่มครับ
จอเดียวให้คะแนนเดียว โอ้มันขั้นนี้แล้วนะโอ้ถามจริงครับมันจะขึ้นสถิติเราไหมเวลาเราไปเล่นเนี่ย
ใช่ครับ ขึ้นครับถ้าเราได้ high score ของเพลงนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นชื่อเรา
ชื่ออะไรแล้วคุณใส่ชื่ออะไร
ใส่ชื่
ใส่ชื่อคุณเองเลย
อเราเลย
หรือว่า มีชื่อ
น้ำแฝง
อ๋อมีนามแฝงครับ
นามแฝง
อ๋อน้ำแฝงเลยเหรอ
ใส่นามแฝง
จริงๆแล้วไอ้ไปหยอดตู้เต้นเนี่ยตั้งแต่ อายุเท่าไหร่ปีไหนเรียนยังไง
ตอน
เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วครับ
6 ปีแล้วก็ยังอยู่ชั้นม
เหมาะ
ม.4
.4 ม .5 โอ้แล้ว
ครับ
แล้ว
เป็นคนชอบเต้นหรือไงหรือว่าไงฮะ
อ๋อไม่แต่ชอบเล่นเกมครับ
ชอบเล่นเกมไอ้เกมกดเพย์3อะไรอย่างงี้ว่าอย่างนั้นนี่เราเห็นในตู้นี้
ชอบเล่นเกม
น่าสนุก
สนุกกว่า
น่าสนุก
อ๋อเลยไปเหยียบดู
ไปทั้งตัวเลย
เขามีแข่งไหมไอ้พวกนี้
จัดแข่งเลยอ่ะ
มีไหม
มีครับเขามีทั้งระดับแบบระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกด้วย
ไอ้เนี่ยนะไอ้เต้นเนี่ยนะ
ครับ
มีระดับโลกด้วยเหรอ
โอ้เหรอ
มีครับมี
ไอ้โอ้
โอเคเราเคยไปแข่งระดับแบบ
ประเทศ
เคย
ประเทศหรือว่าต่างชาติอะไรอย่างนี้เคยไหมฮะ
ก็เคยแข่งระดับประเทศชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
โอ้โห ชิงแชมป์ประเทศไทยคุณชนะไหม
ไม่
อ๋อไม่ชนะเหรอมีคนเก่งกว่าคุณอีกเหรอ
<laughs> ไม่ชนะ มีครับมี
โอ้เอาละเดี๋ยววันนี้ดูก่อนวันนี้มาแข่งนี้อยากได้อะไรไหม
อยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ
อยาก เหรอวันนี้ไงแล้วไงให้คะแนนเหรอลงคะแนนเหรอลงคะแนนให้กรรมการดูลงคะแนนว่าพอใจไหมในฝีมือของเขา
อ๋อโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเราดู ความสามารถของเขาแล้วกันว่าแล้วดูซิว่าพอจะให้น้องเขาไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วได้โน้ตบุ๊กไปอย่าไปกระทืบพังหมดนะ อันนี้ใช้นิ้วเล่นนะไม่ใช่เอาเท้าเล่นนะโน้ตบุ๊กมาครับโน้ตบุ๊ก เฮ้ยกอบ
อะไร
เครื่องเมื่อกี้ว่ะ อย่าไปบอกเขาสิไม่ต้องบอก
มันตัวอย่าง
มันเหมือนกันอันนี้เครื่องใหม่เลย
ครับ
อันนี้สั่งมาเครื่องนั้นแจกเขาไปแล้วเครื่องนี้ใหม่เอี่ยมต้องเกินกว่า70คะแนนได้โน้ตบุ๊กไปนะโอเคแต่ว่าถ้าไม่ถึง70คะแนนครับ
ครับครับ เตรียมไว้เหมือนกันครับเตรียมไว้
ไป อะไรอะ อะไร
คอมพิวเตอร์
ไม่มีโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
แล้ว
อุปกรณ์
เขาจะใช้ยังไง
นี่ไง คีย์บอร์ดอยู่นี่แล้ว เตรียมไปเลย
โอ้
ประกอบเองเหรอพี่
ประกอบเองดิ ประกอบเอง
เก่งนัก
เก่งนัก
ไอ้นี่
นี่เลย
น้องพี่เชียร์น้องให้ทำให้ได้นะไม่งั้นเอาอันนี้ไปเลยนะ
เอานี่ไปนะ
จะเหนื่อยจะไปเหนื่อยอีกจริงอีก
โอเคเดี๋ยวให้เวลาเขาต้องเซ็ตเครื่องนะฮะตู้เตอร์อะไรพวกนี้นะมันต้องถ่ายกันมาน้องสาวเอาของของเราไปเก็บก่อนเช็ดให้เอี่ยมๆให้เหมือนใหม่เลยนะฮะแล้วพวกเรามันนี่
นะ เดี๋ยวต้องเซ็ต
ไอ้ที่เราคะแนนเราจะรู้ได้คะแนนแล้วเราจะดูจากไหนอะครับ
อะไรฮะ เดี๋ยวเราขึ้นจอเลย
อยู่ในจอเลยจอเลย
ขึ้นในจอเลยขึ้นในจอ
มาตรฐานเขาเป็นยังไงอะ ต้องกี่คะแนนขึ้นไปอะ
โอ้โห ดูจากลักษณะเขาเล่นก็รู้แล้วโอ้โหไอ้น้องนี่มันจะขึ้นว่า perfect good
อ๋อ
bad miss อะไรอย่างนี้อยู่ไงเราก็ดูโอ้โหไอ้น้องนี่เต้นท่าอย่างเดียวเลยนี่ว่าเหยียบไม่เคยตรงเลยอะไรเงี้ยเราก็ดูได้เดี๋ยวเราพวกเราลองเล่นกันดูเดี๋ยวพวกเราลองเล่นกันดูอ่ะทางด้านนู้นพร้อมแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
นี่คุณมาตู้นี้ธรรมดาตู้นี้อยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้า
ใช่ไหมเป็นจอแล้วก็เล่นบนนี้ นี่ผมจำได้นี่ยืน นี่เหยียบไปนี่ไงเดี๋ยวนี้มันเป็น5ปุ่มไง แถบละ5ปุ่มรวมกัน2อัน10ปุ่ม
อ๋อ
รวมกัน2อัน10ปุ่มพอดี
ขาเขาตัวเล็กแค่นี้เหยียบไปถึงนู่นเลยเหรอ
เขาก็แบ่งไงเขาแบ่งเป็น2คนก็ได้นี่เขาเล่นคนเดียวเลยเขาเล่นคนเดียวเลยเหยียบไปเลยผมก็ไม่รู้ไง
ไหวเหรอ
คนหรือแมงมุมไม่รู้
ห้ามใส่รองเท้าส้นสูงหรือรองเท้าแตะ
ใช่ครับรองเท้าแตะไม่ได้เดี๋ยวมันอาจจะลื่น
อุบัติเหตุได้
หัวฟาดพื้นเอา นะหัวฟาดพื้น นึกว่าไม่มีใครช่วยแล้ว เดี๋ยวลองดูว่า มันยากง่ายขนาดไหนมันยากง่ายขนาดไหนเอาใครก่อนเอาใครก่อน
แก้วเลย
ลองคุณไทยก่อนดิคุณไทย
อันนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี่ผมเหยียบผมเหยียบให้ผมเหยียบให้ ผมเหยียบให้เลือกให้ เพลงนี้ เกาหลีเอาเพลงเกาหลี เอาเลเวลง่ายนะระดับง่ายระดับง่าย เอาอีกทีครับเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวโอ้โห
อันนี้ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเล่นแค่นี้เลย5ปุ่มพอ5ปุ่มมาแล้ว
มิสแบด
เอามิสยังไม่โดนเลยเนี่ยพอแล้วแบด
เฮ้ยมองไม่จอเลย
มองจอดิ พอละพอละนะ เห็นไหม เราดูได้เลยว่าได้แล้วพอ หยุด เห็นไหมมัน
ไม่เป็นยากนะ
บุโกะพอได้ไหม ลองดูเรา หนูจำได้ไหมพอไอตัวนี้มันขึ้นมาพอถึงนี้ก็ค่อยเหยียบนะอ่ะบุโกะนะลอง
แต่ว่ามันยากนะให้มันเร็วมากเลยอ่ะ
เพลงเดียวกัน
ขึ้นแท่นพี่ไม่เห็นจอ
มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่ตลอดเลยนะ พอเพลงก็มี วันพลเต perfect พอแล้ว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 
มากกว่าได้ไหมครับ พี่กิ๊กครับทำไมมันขึ้นว่าคิดถึงคิดถึงตลอดเลยครับ
ฮะ
มิส
ไม่ใช่พลาดพลาดไม่ใช่ miss ไม่ใช่ miss you อย่างนั้น miss ว่าพลาดพลาดพลาดตลอดเลยอ่ะมาน้องแก้วน้องแก้วน้องแก้วลองดูน้องแก้วเดี๋ยวน้องแก้วอย่าพึ่งนะน้องแก้วเดี๋ยวพี่เหยียบน้องแก้วนะระวัง ไปไหนแล้วอ่ะ
แก้วหลบจริงๆด้วย
น้องแก้วระวังนะเดี๋ยวพี่เหยียบเอานะพี่ไม่สนใจเลยผู้หญิงผู้ชายพี่เอาหมดนะพี่จะบอกให้นะ
แก้ว
เอาเพลงผู้หญิงเพลงผู้หญิงเนี่ยเอาเพลงผู้หญิงดิเพลงผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงครับ เตรียมตัว โอ้โหอันแรกโอ้โหใช้ได้โอ้โห โอ้โห มีกูดกูดก็มีนะ พอละพอละพอละเชื่อพี่พอละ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 เชื่อพี่ หยุดเถอะหยุดเถอะหยุดเถอะ ยากนะยากไหมยากนะแต่เดี๋ยวจะให้เขาเล่นนะแบบ10ปุ่มเลย10ปุ่มแล้วเลเวลประมาณ17เมื่อกี้เลเวลอะไร
4 กับ 3
เลเวล17เลย
สูงเลยว่าสูงสุด
แล้วสองฝั่งเลย
สูงสุดเลย
เท่าไหร่คะ
สูงสุด 4,500 สูงสุด 4,500 อันนี้ไม่ได้บอกผ่านไม่ได้บอกผ่าน
ลดได้ไหม
ลดได้ไม่ได้บอกผ่านเนี่ยกันเองเลเวลใช่ไหมเฮ้ยพี่นัทเล่นเองเนี่ย
ยัง
ลองหน่อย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 
เฮ้ยพี่นัทจะเพิ่งขึ้นเดี๋ยวผมเหยียบผมคนหล่อๆผมชอบเหยียบด้วยเอาเลเวลไหนเลเวลนี้แล้วกันนะเอา normal เอาขึ้นประจำที่เตรียมตัวเหยียบตรงกลางเหยียบตรงกลางแตะโอ้โหเลยนี่ด้วย โอ้มันใหญ่กว่าปุ่มอีกว่าใหญ่ เตรียมตัว
เอาละ
เพลงมาเพลงมาเพลง มาแล้ว
그냥 내게 맡겨봐라 어때
เออได้ได้ได้ เฮ้ยมาได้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  มิดแล้วมิดแล้วมิดแล้วผมมิดก็ไปมิดใส่เลยโอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ของนี้ต้องฝึกฝนและฝึกซ้อม เดี๋ยวน้องเลเวลอะไรที่จะเล่น
17 ครับ
เลเวล17เพลงเมื่อกี้ป่ะ
เพลงเมื่อกี้ครับ
เพลงเมื่อกี้นะแต่เลเวล17
ปรืดปรืดปรืดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเดี๋ยวดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนแต่ว่าที่สำคัญคือ
10ปุ่ม
10ปุ่มเอามาเนาะโอเค เอาเลือกเองเลยเพลง
เลือกเลยเลือกเลย
4เท่านะความเร็ว4เท่าเขาบอกงี้เอาเลเวลนะเลเวล17นะนี่เลเวล17แล้วนะทุกคนเห็นนะเลเวล17แล้วเลเวล17แล้ว
นี่เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเขาจะโชว์แล้วเพลงนี้นะครับเลเวล17
พร้อมพร้อม
3 4
그냥 내게 맡겨봐라 어때
เรียบเลย
My lady.
จะโชว์เต้น 10 ปุ่มเลยล่ะครับคุณนิว แค่ 4 ปุ่มแบบเดิมๆนี่ผมก็แย่แล้วครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาชมคุณนิวเต้น 10 ปุ่มให้ดูกันครับ ว่าเขาจะพลาดมากน้อยสักแค่ไหน แต่ช่วงนี้ไปชิงทองกับน้ำสิงกันก่อนครับ
นี่เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเขาจะโชว์แล้วเพลงนี้นะครับเลเวล17
พร้อมพร้อม
3 4
โอ้ย
เรียบเลย
My lady.
โอ้ยตายแล้ว อ๋อมีมิสอันนึงแล้วเมื่อกี้มีมิสอันนึง
ไวจริงๆ
เป็นไงเป็นไง
อีกอันเลยครับกิ๊ก
อันเดียวกันแล้ว
อันนี้อัน
โอ้โห
ธรรมดา
พี่ครับผมว่าให้เขาไปสองอันเลยนะ โอ้ยตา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 ยมีขยี้มีช่วยขยี้
เหยียบยับยับยับเอาไว้ฮะ
โอ้ยตาย
사실 난 불안해 어떻게 날 보는지 내게 호흡을 갖고 있는지 도저히 알 수밖에 없어. 돌이킬 수 없는 걸.
โอ้ตาย ตายแล้ว พระคุณเจ้าช่วย โอ้โห
เหนื่อย
เฮ้ยเอาน้ำมาเอาน้ำเฮ้ยน้ำไอ้ฝนเอาน้ำมาซับเหงื่อเขา ซับเหงื่อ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  คะแนนเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ขาละรัวมากเมื่อกี้นี้
มันเหมือนกับไม่ได้เต้นเหมือนกับแบบมันมีอะไรดูดเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ยังยึดตัวเองไว้อ่ะ
ผมเห็นนะนับนะมีมิสอยู่ประมาณ
3-4 ที 3-4 ที
แมท
อะไรนะ perfect 600
590
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเนี่ยว่าป่าต้องออกเงินไปเกาหลีเขาทุบหน้าจะได้ลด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 มาเต้น ไทยนะ
คะแนนเป็นล้านเลยด้วยคะแนนเป็นล้านเลย
1,600,000
1,676,600 คะแนน
คะแนนเป็นล้านเลย
โอ้โหคะแนนเป็นล้าน
คะแนนเป็นล้าน
แล้วมันเหยียบละรัวเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยว น้องเขาขอโน้ตบุ๊กมา จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่พวกเราแล้วจะให้หรือไม่ให้แค่นั้นเองนะโน้ตบุ๊กมูลค่า 13,000 บาทนะครับเดี๋ยวเชิญลงคะแนนเลยครับ
อยากจะบอกความจริงนะครับว่าผมก็ไม่เคยนะครับที่จะไปต้องไปเต้น ผมไม่รู้กติกาเขาเป็นยังไง แต่ผมดูแล้วเขาเทพอัจฉริยะครับให้ครับ
ถ้าอยากจะมาแลกกับโน้ตบุ๊กเนี่ยน่าจะแบบ perfect 100%มากกว่า แต่ว่าพอมีผิดพลาดบ้างก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่ให้ดีกว่า มันยากพอสมควรแล้ว5ปุ่มก็ยากแล้ว นี่เขาทำ10ปุ่มได้ก็ถือว่ามีความสามารถมากพอที่จะได้รับของรางวัลแล้วกันครับขอบคุณครับ
ดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรถ้าเกิดว่าเอาเงินที่ไปหยอดตู้นั่นน่ะเก็บแล้วก็ไปซื้อโน้ตบุ๊กซะก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ให้อะค่ะ
บุโกะให้ค่ะเพราะว่าน้องเขามีความสามารถมากเลยจริงๆแล้วบุโกะก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมเต้นอยู่แล้ว แต่ว่าเล่นได้แค่นิดๆหน่อยๆเองแต่น้องเขาเทพมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะให้ค่ะ
เห็นเขาเป็นแพทย์ขนาดนี้แล้วไม่คิดว่าเขาจะมาเต้นแบบได้เก่งขนาดนี้เลยขนาดแก้วยังยอมเลยค่ะ ก็ให้เลยค่ะ
ให้ครับ ให้ครับ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาเจ๋งมาก ให้ค่ะเพราะหนูทำเหมือนพี่เขาไม่ได้ค่ะ ให้ค่ะเพราะพี่เขาคือนักเต้นเท้าไฟ
โอเคครับลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกแล้วคะแนนเดิมของเรามี 100 คะแนนทำแค่
70
70 ได้เลยนะฮะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ แต่ไม่ถึง 70
นี่ครับเตรียมไปแล้วอุปกรณ์
แล้วนะฮะ
อันนี้ไปประกอบเอง นะครับ
อีก 3,000 จากสกาแคร์เพอร์เฟคครีมนะครับคะแนนที่น้องนิวนะครับ คุณ Wachirawit Chatwiriyacharoen ทำได้คือ 80 คะแนนครับ ก็ถือว่า 80 คะแนนก็ถือว่ายังถือว่าระดับปานกลางนะเพราะว่ายังมีการ miss อยู่บ้าง แต่ว่าเราเห็นจากฝีเท้าเขาแล้วก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะมาร่วมรายการกับเรารับไปนะครับโน้ตบุ๊กครับเอามอบเลยจ้าที่รัก ใครอยากจะแข่งกับน้องเขาก็เขียนเข้ามาได้นะครับต้องขอบคุณนะน้องวชิรวิทย์นะครับน้องนิวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้เด็กไทยเก่งนะมันมีการเล่น
ลองฝึกฝนเนี่ยอยู่ที่ความชอบเริ่มต้นจากการเล่นเกมก่อนเริ่มต้นจากการเล่นเกมก่อนแต่อันนี้จริง ๆ แล้วอาจจะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นะเพราะเห็นเต้นเนี่ยมีหอบนะคุณนะ
ครับเหนื่อยนะมันเร็วไงมันเร็ว
ใช่ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณดาราของท่านของเรานะครับน้องนัทเทพหัสดินณอยุธยานะครับน้องดีเจบุโกะนะครับน้องอัศดาวุฒินะฮะน้องอัศดาวุฒินะครับน้องแก้วนะครับน้องแก้วเพพันแก้วนะครับน้องไทยเอกพันธ์นะครับและป้าท็อปนะครับท็อปดารณีนุชครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
น้องๆครับน้องๆ
วันนี้น้องๆจากโรงเรียนบัวใหญ่เทคโนโลยีพาณิชยการครับ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้อทอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ